จุฬา Vlog กับ CINDY CD ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะมีทั้ง mission นะคะ ทั้งทำงานนะคะ แล้วก็เรียนไปด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็มีการทำ Presentation นะคะ เกี่ยวกับเรื่องน้ำค่ะ เราก็จะได้รู้มิติของน้ำมากขึ้นนะคะ ว่าน้ำมีความสำคัญต่อสังคมอย่างไรนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจด้วยค่ะ นะคะสำหรับเรื่อง PM 2.5 ค่ะ ที่ทางจุฬา Engineering นะคะ ได้จัดขึ้นมาค่ะ มีทั้งภาครัฐนะคะ แล้วก็มีทั้งภาคเอกชนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าจุฬานะคะมีดูแลทางด้านเรื่อง Carbon Footprint ด้วยค่ะ แล้วก็มีแอปพลิเคชันใหม่นะคะ เรียกว่า Carbon Footprint in Daily Life ค่ะ ซึ่งจุฬานะคะตอนนี้ก็มีทำตัว CFO นะคะ CFO เนี่ยเป็นการดูว่าทั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ หรือว่าคณะเนี่ยมีการปลดปล่อยคาร์บอนมากน้อยแค่ไหนค่ะ เพื่อช่วยในการลดปลดปล่อยคาร์บอนค่ะ
มาอยู่สูงๆอาจารย์ คำตอบก็คือว่าถ้าช่วงอากาศเย็นนะคะมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เป็น invection เหมือนฝาชีครอบพูดง่ายๆ อธิบายรู้สึกง่ายเหมือนฝาชีครอบแล้วก็ครอบทุกอย่างลงมาฝุ่นก็จะหนาแน่น โดยเฉพาะในเมืองที่มีตึกเบียดกันอยู่แน่นๆ ฝุ่นก็ตกลงที่พื้นข้างล่าง เวลาเด็กออกไปวิ่งตามสนาม เด็กก็จะสูดฝุ่นได้เยอะกว่า แล้วปอดของเด็กเล็กกว่าผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นฝุ่นนะคะพูดง่ายๆไม่กี่เม็ดหรืออนุภาคฝุ่นไม่เท่าไหร่ทำให้ปอดเขาเนี่ยเสียหายได้มากกว่าผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเด็กเนี่ยเสี่ยงฝุ่นมากกว่าผู้ใหญ่นะคะอันนี้คือการป้องกันค่ะสไลด์เดียวจบดีไหมคะเนี่ย ก็คือ ใส่หน้ากากปิดประตูหน้าต่างให้สนิท ถ้าเกิดว่าคนเป็นโรคหืดนะคะช่วงนี้ก็จะมาโรงพยาบาลจะมามีการเรียกว่าหอบต้องมาพ่นยาบ่อยๆที่ห้องฉุกเฉินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นการดูแลของคนไข้เป็นโรคหืดบอกก็อย่าออกจากบ้านเลย ถามว่าจริงๆแล้วเราทำได้จริงๆหรือเปล่านะคะงานวิจัยของตัวเองล่าสุดนะคะกับทีมงานของทีม PM 2.5 ของราชวิทยาลัยกุมารก็ทำร่วมกับผู้ประสบภัยที่ เชียงใหม่คุณหมอขุนเขานะคะทางด้านขวามือนะคะคุณหมอขุนเขาเป็นคุณหมออยู่ที่เชียงใหม่เป็นผู้ประสบภัยนะคะเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยแถวเชียงใหม่ก็จะเป็นสีม่วงเลยใช่ไหมคะมันเกินแดงไปอีกเนาะก็จะเป็นสีม่วงเลยแล้วก็คุณหมอกรณสาตอนนี้อยู่ที่สมุทรสาครนะคะก็เป็นถิ่นที่มีโรงงานเราทำการศึกษาคนไข้ที่กรุงเทพแล้วก็คนไข้ที่เชียงใหม่โดยใช้แผนที่ดาวเทียมหาถิ่นที่อยู่แล้วก็สถานีตรวจวัดที่ใกล้ๆ3ตำแหน่งนะคะอันนี้ ก็เราพบว่ามี3วันอันตรายค่ะ3วันอันตราย
มีขนาดเล็กกว่าเดิม นะครับเวลาเราพูดว่าเล็กกว่า 2.5 มันก็เล็กกว่า 2.5 แต่ปัจจุบันนี้คนก็เริ่มพูดถึง PM 1 นะครับนั่นก็คือเล็กกว่า 1 ไมครอนเยอะมากขึ้น นะดังนั้นพี่ๆก็ลองดูนะฮะทุกท่านลองดูว่าเส้นผมเราเนี่ยมันเล็กขนาดไหน นะแล้วก็ด้วยขนาดเล็กกว่า 2.5 หรือเล็กกว่า 1 ไมครอนเนี่ย มันค่อนข้างจะแขวนลอยอยู่ในอากาศความน่ากลัวของมันมีอยู่ 2-3 เรื่องนะครับหนึ่งก็คือเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ นะระบบการกรองอะไรต่างๆเอาไม่อยู่นะสองนะครับ นั่นก็คือมันสามารถที่ทำให้เกิดการแพ้เหมือนที่ท่านอาจารย์หมอเล่าให้เราฟังนะครับ เรื่องของภูมิแพ้เรื่องของผิวหนังด้วยนะครับ และสุดท้ายครับ พอมันยิ่งเล็ก มันสามารถที่จะไปเกาะติดกับสารพิษตัวอื่นที่อยู่ในอากาศได้ วูดแบบเผาขยะเผานู่นเผานี่ก็อย่าไปเผานะครับนะเพราะมันส่งผลกระทบต่อเรื่องนี้นะเราไม่อยากเห็นเราก็อย่าทำนะหรือแม้กระทั่งเนี่ย crude oil combustion นะต่างๆนะครับ นะคณะเราทำเองเลยนะครับ เหมือนคล้ายๆกับ CFIT นะครับร่วมไม้ร่วมมือกับทางกฟผเนี่ยมีทาง AIS มานะครับมี Microsoft อันนี้คือจริงจังนะครับ เราทำเรื่องนี้นะครับ ออกมาประมาณเกือบ5ปีแล้วนะอันนี้คือแอปพลิเคชันที่คณะเราทำและ behind the scene นะครับ พอเรามีสิ่งนี้มี Sensor for All ทำให้เรามี Data Collection Platform ตามมาครับ นะนั่นก็คือเดี๋ยวข้อมูลต่างๆที่ผมโชว์ให้ดูหลังจากนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่มาจาก จุฬาสิ่งที่เรา collect นะครับ ปัจจุบันนี้เราทำด้วยเซ็นเซอร์เราประมาณเกือบเกือบ500 เราได้ความกรุณาจากทางกรมควบคุมมลพิษ แล้วก็ทาง MT นะครับ คือตอนนี้ Data Sensor ทั้งประเทศเนี่ยมันแชร์รวมกันอยู่นะครับ อยู่บนแอปพลิเคชัน Sensor for All นะดังนั้นมุมที่ 2 ก็คือเราก็มีแพลตฟอร์มในการ collect แล้วก็ analyze มัน อีกเรื่องหนึ่ง PM 2.5 forecasting นะครับ มีท่านอาจารย์ปริยพลที่วิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ มีอาจารย์กิตครับ แล้วก็เอาเรื่องของ AI นะครับ predicted มาใช้ พอเราใช้เสร็จ เราก็เลยจะเชื่อมโยงตัว forecast data รวมๆอยู่ผมว่าเกิน 2,000 กว่านะครับ ทั่วประเทศนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับอ่ะนะอันนี้ก็เป็นการเก็บข้อมูลนะครับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ มีการ ranking นะอันนี้คือ RDI ที่เราทำนะครับขออนุญาตไปต่ออีกนิดนึงนะครับ อ่ะแล้วก็มุมตรงนี้มันทำให้เราสรุปอะไรได้บ้างนะครับ จากข้อมูลที่เราทำเอ้เราก็พยายามมา map นะว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ แล้วก็พอชั่นที่มาเนี่ยครับมาจากพอชั่นส่วนประเทศไหนบ้าง นะเพราะจริงๆแล้วจากข้อมูลตัวนี้ครับเลยเป็นที่มาเชื่อมโยงกันนะครับ ในการที่ท่านรองอธิบดีบอกว่า มีการพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านถูกไหมครับ ก็จะเห็นเนาะแต่ละประเทศต่างๆนะครับ อันนี้คือตัว research นะครับ publish Tier 1 นะครับนะในเรื่องของ คาร์บอนก็คือแก๊ส PM mostly มันก็มาจาก activity ในขณะที่ไอตัวแก๊สเซนเซอร์อื่นๆ มันก็มาพร้อมกัน ดังนั้นถ้าเรา เราเดินหน้าต่อไปนะครับทางคณะก็พยายามบอกว่าเอาละเราก็ partner นะครับอยากทำเรื่องราวพวกนี้นะครับให้มันเกิดประโยชน์เพื่อความยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ใช้คำว่า innovation for society นะครับนะก็สุดท้ายนะก็มาเล่าทุกท่านฟังว่าเรามี RDI ประมาณนี้
ของการผลิตไฟฟ้าของเราก็ยังเป็นรูปแบบของการผลิตไฟฟ้าที่ยังคงส่งผลให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สิ่งนี้ผมคิดว่าเราอาจจะอยากชวนคุยกับเรื่องของต้นตอการผลิตไฟฟ้าก่อนดีกว่าครับ ก็อาจจะถามคุณจรัญก่อนแล้วกันครับว่าณปัจจุบันนี้ภาพรวมของการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ครับ ถ้าพูดถึงภาพรวมของการผลิต ไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับก็ด้วยนโยบายเรื่องแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะปรับลดการผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยเชื้อเพลิงที่เป็นฟอสซิลลงนะครับ และจะเพิ่มพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานที่สะอาดมากขึ้นนะครับก็คงแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย พลังงานฟอสซิลเนี่ยยังเป็นพลังงานที่ ผลิตไฟฟ้าแล้วยังมีความมั่นคงต่อเนื่องนะครับพลังงานหมุนเวียนต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะด้วยรอเทคโนโลยีหรือเรื่องของความเสถียรภาพนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนผ่านตรงนี้อาจจะใช้เวลาสัก 30 40 หรือ 50 ปีข้างหน้า แต่ว่าที่วางไว้คร่าวๆคือสักปี 2080 นะครับทำได้เลยก็จะทำเลยนะครับ อย่างเรื่องของนโยบายเรื่องของการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินใช่ไหมครับ ก็จะอันนี้จะมีแผนที่จะสามารถดำเนินการได้เร็วเลย ก็จะมีการแผนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในอนาคตก็อาจจะไม่มีหรือมีก็น้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ปรับลดลง การส่งเสริมทางด้านการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเยอะขึ้นนะครับ เรื่องของปัจจัยสาธารณูปโภคต่างๆ ที่จะเอื้อต่อการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าตรงนี้ครับ ก็ทาง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ จริงๆก็ทุกหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็สนับสนุนเรื่องนี้อย่างเราจะเห็นเรื่องของ charging station ต่างๆนะที่เกิดขึ้นครับ
ก็จะเห็นได้ว่าทางการไฟฟ้าก็เรียกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ แล้วก็มีนโยบายที่กำลังจะมุ่งเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ carbon neutrality ทีนี้ในเมื่อในช่วง 20-30 ปีนี้ หรืออาจจะยาวไปถึง 50 ปีนี้ที่เรากำลังจะต้องทำการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจากระบบการผลิตด้วย ในระหว่างนี้เนี่ยผลกระทบแน่นอนว่าเกิดขึ้นต่อภาคประชาสังคม สิ่งนี้ผมขอมองในมุมมองแรกก่อนแล้วกัน ไปที่ทางฝั่งกรมควบคุมมลพิษครับทางดรศักดา ภาคประชาชนเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับก็ในเรื่องของการสื่อสารและการรับรู้ของภาคประชาชนนะครับในลำดับแรกเลยเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่ภาครัฐเรากำลังมุ่งเน้นกันอย่างมากเลยนะครับก็คือเรื่องของการสร้าง awareness ที่อย่างเมื่อกี้ที่ท่านรองอธิบดีท่านได้กรุณา นำเรียนในที่ประชุมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งเลยเนี่ย คือภาคประชาชนเนี่ยตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเอาลำดับแรกเลย เรื่องของการดูระดับของสถานการณ์ความรุนแรงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้สิ่งที่เป็นตัวบ่งบอกสถานการณ์ความรุนแรงของสถานการณ์คือระดับของสี ถ้าพูดง่ายๆเลยหรือระดับของ Air Quality Index นะครับ ตอนนี้เนี่ยในบ้านเมืองของเรานะครับเราสามารถหาโหลดแอปพลิเคชันได้มากมาย แต่สุดท้ายแล้วนะครับ Index ของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ถ้าเราไปดูอย่างพวกAir Visual หรืออะไรเงี้ย เราจะเห็นว่าระดับที่รุนแรงที่สุดเนี่ยเป็นสีม่วง แต่ในขณะที่ประเทศไทยเราเนี่ยสเกลสีมีอยู่ 5 สเกลสี ฟ้าเขียวเหลืองแสดแดง การที่เราดูสเกลสีแล้ว judge ผิด อันเนี้ยมันทำให้เกิดการ panic ที่คือตระหนักได้ แต่ถ้าตระหนกเนี่ยมันจะเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยภาครัฐเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างความเข้าใจตรงนี้กันอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่เมื่อกี้ทางท่านรองอธิบดีพูดถึงนโยบายที่สำคัญเลยตอนนี้เราพยายามที่จะทำการสื่อสารเชิงรุกด้วยครับ การสื่อสารเชิงรุกก็คืออะไร แน่นอนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะถูกมองว่า just แค่ report ว่าสถานการณ์ณวันนี้เป็นอย่างนี้ แต่สิ่งที่เราพยายามจะทำให้มากขึ้นยิ่งกว่านี้ก็คือ ตอนนี้เราสามารถทำการ forecast ได้ ถ้าสามารถทำการ forecast ได้ เรารู้สถานการณ์ที่ตอนนี้เราพยายามสื่อสารกันอยู่ช่วง 8:30 ของทุกวันนะครับ รู้ว่าจะมาอีก 7 วันข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เราจะได้วางมาตรการที่ไม่ใช่แค่แบบเป็นในเชิง collective แต่เราจะสามารถทำในเชิงของ preventive ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามจะสื่อสาร แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่ท่านรองคณบดีพูดเหมือนกันนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนค่ามาตรฐาน จากเดิมเนี่ย cut off อยู่ที่ 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถึงที่จะบอกว่าเริ่มเป็นสีส้มนะ แต่ตอนนี้พอมันเปลี่ยนเป็น 37.5 นะครับ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังยกระดับมาตรการนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่เราเนี่ยพยายามที่จะบอกทางภาคประชาชนเหมือนกันว่าโอเค มันมีการยกระดับมาตรการนะ แล้วช่องทางไหนที่เราจะต้องไปดูข้อมูลได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะทำความสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่เหมือนกันนะครับ
สถาบันหรือว่าเป็นทางมหาวิทยาลัยก่อนแล้วกัน อาจจะต้องเริ่มจากดรวินก่อนแล้วกันครับ ดรวินมองภาพนี้ยังไงครับ อย่างตัวคณะวิศวะเองเนี่ยเรามีการสร้างนวัตกรรมหรือว่าในลักษณะไหนบ้างเพื่อรับมือกับปัญหานี้บ้าง
ก็ต้องขอเล่าให้ทุกท่านฟังว่า PM Particulate Matter ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย ปัจจุบันเราคุย PM 10 PM 2.5 วันนี้อาจารย์โอก็มาเล่าให้เราฟังว่า PM 1 ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องตระหนัก ทีนี้ขอแชร์ให้ฟังว่าองค์การอนามัยโลกก็ให้แนวทางมาแล้วว่าในเรื่องของค่ามาตรฐานก็ควรจะปรับลด และเราควรจะใส่ใจไปถึงเรื่อง ultra fine particle ซึ่งถ้าเทียบขนาดว่า PM อะไร ultra fine particle คือ PM 0.1 นะครับ ฉะนั้นเราห่วงกังวลในส่วนของอนุภาคที่เล็กลงไปกว่า 1 ไมครอนลงไปอีก ซึ่งทางในภาคการศึกษาเองเราก็มีการศึกษาวิจัย ปัจจุบันเรามีเครื่องที่ตรวจวัดการกระจายขนาดของอนุภาคหรือว่า size distribution เนี่ย ซึ่งเราวัดลงไปถึง 10 นาโนมิเตอร์ เราสามารถวัด size distribution ตั้งแต่ 10 นาโนมิเตอร์ถึง 10 ไมครอนได้ ฉะนั้นเราสามารถวัดจำนวนอนุภาคได้ ฉะนั้นในการเทียบเคียงว่า PM 2.5 ที่เรากำลังห่วงกังวลกันอยู่เนี่ย เมื่อมองในเชิงจำนวนอนุภาคแล้ว ซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กจิ๋วลงไปยิ่งกว่า 1 ลงไปอีกเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเราก็พยายามจะเผย ข้อมูลตรงนี้ออกมาผ่านการศึกษา ซึ่งในปีนี้ก็มีนักศึกษาทำวิทยานิพนธ์ในเรื่องของการไปตรวจวัดที่โรงเรียนในกรุงเทพมหานคร ที่ศาสนสถานที่วัดแล้วก็ศาลเจ้าเนี่ยซึ่งมีการจุดธูปอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการที่เราพยายามจะ ขยายองค์ความรู้ของเราลงไปให้ลึกลงไปแล้วก็เล็กจิ๋วลงไปอีกนะครับ แล้วก็ในส่วนลองเนี่ยก็จะมีการทำแบบจำลองทั้งในสเกลเล็กสเกลใหญ่ สเกลใหญ่ก็คือจะมีการทำเรียกว่า chemistry transport model ค่ะก็คือเป็นการจำลองทั้งการเคลื่อนย้ายผลักพาแล้วก็ปฏิกิริยาเคมีด้วย สามารถจำลองลงไปถึงจำนวนอนุภาค แล้วก็เรียกว่าเราพยายามทำผลักดันให้เกิดการ advance ทางด้านการตรวจวัด แล้วก็การทำแบบจำลอง ฉะนั้นแบบจำลองที่ได้มาก็จะช่วยทำให้เราเกิดความเข้าใจมากขึ้นว่าอนุภาคที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าองค์ประกอบเองก็เป็นส่วนที่มีผลกระทบต่อ ทางสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีแหล่งที่มาไม่เหมือนกัน มีลักษณะผลกระทบไม่เหมือนกันนะครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ก็ทำงานในนามของโครงการ Sensor for All นะครับก็ได้รับความร่วมมือและความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงานนะครับทั้งทาง EGAT เองนะครับทาง AIS นะครับแล้วก็ทางอีกหลายๆหน่วยงานนะครับรวมไปถึงจริงๆก็ได้รับความคำแนะนำนะครับจากทางหน่วยงานภาครัฐนะครับอย่างคพ.มาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง วัตถุประสงค์ของเครื่อง Sensor for All เนี่ยอาจจะมีความไม่ได้ลงในเชิงลึกเหมือนอย่างทางที่คณะวิศวกรรมศาสตร์อยู่นะครับก็อันนี้จะเป็นงานวิจัยเชิงลึกสิ่งที่เราพยายามทำในช่วงต้นคืออย่างน้อยให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจก่อนว่า ฝุ่น PM 2.5 มันคืออะไรจริงๆต้องบอกว่าถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ย PM 2.5 มันอยู่กับเรามานานละเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีเทคโนโลยีในการตรวจวัด ก่อนหน้านี้นะครับมันก็เลยเหมือนกับมันไม่ใช่มันรู้สึกว่าเป็นปัญหาพอรู้สึกว่าเป็นปัญหาปุ๊บ มันก็เกิดสิ่งที่เมื่อกี้ดร.สุดาพูดถึงตระหนกก่อนเลยจังหวะแรกนะครับ พอเราเริ่มคุ้นเคยกับมันเริ่มเข้าใจว่าอ๋อมันจะมีช่วงเวลาที่ฝุ่นเยอะนะมีการพฤติกรรมที่เราต้องปรับเพื่อที่จะรับมือกับผลกระทบของฝุ่นนะครับ ประชาชนเริ่มเข้าใจว่ามาตรฐานมันเป็นแบบนี้มาตรฐานมีความแตกต่างกันแตกต่างในแต่ละประเทศเพราะอะไรนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราพยายามสื่อสารมาตลอดผ่านช่องทางต่างๆนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันที่มีผมว่านั่นก็คือส่วนบทบาทที่ Sensor for All ทำมาตลอดนะครับจนถึงจุดที่ตอนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาค่อนต่อเนื่องนะครับแล้วก็ขยายจุดติดตั้งนะครับไปทั่วประเทศประมาณแบบ 600-700 จุดนะครับแล้วรวมกับข้อมูลอื่นๆ นะครับกับทางหน่วยงานอื่นที่เขาทำเซ็นเซอร์เหมือนกันเนี่ยมันก็พอจะช่วยกัน ไม่ว่าเรียกว่าร่างภาพของข้อมูลที่มีอยู่ในประเทศแล้วกันนะครับขึ้นมาเพื่อจะช่วยสนับสนุนการดำเนินงานของภาครัฐเพราะว่าอย่างที่อาจารย์โอบอกเมื่อตอนแรกแล้วว่าแล้วก็ที่ท่านรองอธิบดีบอกแล้วว่าท่านของทางคพ.เนี่ยมี เรียกว่าสถานีตรวจวัดนะครับมาตรฐานอยู่นะครับจำนวนหนึ่งที่ครอบคลุมพื้นที่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิธีการมาตรฐานที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ มีความแม่นยำสูง แต่ก็ตามมาพร้อมค่าใช้จ่ายนะครับ หน่วยงานต่างๆ รวมถึงคณะเองนะครับที่ทำเซ็นเซอร์เนี่ย ก็อยากจะ support ลักษณะนี้ในลักษณะของการแบบแจ้งเตือนนะครับในช่วงต้นก็คือเป็นการแจ้งเตือนข้อมูลนะครับ ซึ่งแน่นอนเซ็นเซอร์คงไม่ใช่ของที่บอกว่าแม่นยำได้100%อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแนวโน้มที่เราสามารถแจ้งเตือนในพื้นที่ที่อยู่ใกล้นะครับกับประชาชนเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เขาตระหนักรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ต้องแยก 2 เรื่องก่อนแล้วกันนะครับ เพราะวันนี้เข้าใจว่าอาจารย์โอเอง mention สองเรื่อง เรื่องของคาร์บอนก่อน เรื่องของคาร์บอนเนี่ยจริง ๆ แล้ว ทาง AIS เองก็เห็นมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วละ แล้วเราเองก็เริ่มที่จะ ทำงานในส่วนของ ESG นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลดคาร์บอนเอง หรือว่าที่เรามีโครงการที่เป็น e-waste นะครับหรือว่าโครงการที่เราร่วมมือกับทาง PTT เอง หรือเรื่องร่วมมือกับทาง SCG เอง หรือแม้แต่ EGAT เอง เราก็มีการร่วมมือกันนะครับในการ ทำกิจกรรมเพื่อที่จะ ลดคาร์บอนฟุตปรินท์นะครับ ซึ่งในส่วนของคาร์บอนฟุตปรินท์เนี่ยของ AIS เองเนี่ย เราเองพยายามที่จะทำเรื่องของ คาร์บอนเครดิตภาคประชาชนอยู่ เพราะเรามองดูว่าส่วนที่ เป็นส่วนใหญ่ ในการ generate คาร์บอนออกมา นั่นคือภาคประชาชนหรือภาค residential นะครับ ซึ่ง ส่วนนี้เองเนี่ยเราพยายามจะ turn กลับมาให้เป็น คาร์บอนเครดิตซึ่งนำกลับไป credit back กับองค์กรต่างๆ ได้ เพราะว่า องค์กรต่างๆเองเขาก็จะต้อง รับผิดชอบในส่วนของคาร์บอนที่เขาผลิตออกมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งส่วนนี้เดี๋ยวคงจะทิ้งไว้ก่อน เพราะว่าวันนี้เราคุยกันเรื่อง PM 2.5 แต่ว่าพอดีเห็นอาจารย์โอ mention ตอนแรกเลยว่าเรื่องของคาร์บอนเครดิตภาคประชาชน แล้วก็ ทางจุฬาเองก็มี แอปพลิเคชันที่เริ่มทำแล้ว เดี๋ยวยังไงผมว่าเรามีอะไรคุยกันต่อนะครับ คราวนี้กลับมาในเรื่องของ PM 2.5 นะครับ ส่วนนี้เองเนี่ยจริงๆเราเองก็เล็งเห็นแล้วแหละว่า PM 2.5 เนี่ย เริ่มเป็นใช้คำว่า seasonal นะครับที่ในการทำต่างๆเองมันก็ลดลงนะครับ คราวนี้อาจจะต้องแยกเป็น 2 ส่วน ส่วนหนึ่งส่วนที่ AIS สามารถ ช่วยแล้วก็เป็นส่วนประกอบในการ มีส่วนร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในภาครัฐเอง ภาคเอกชนเอง หนึ่งเราสามารถแจ้งเตือนประชาชนได้นะครับ ถามว่าแจ้งเตือนประชาชนในลักษณะไหน เพราะว่าการแจ้งเตือนตอนนี้ทุกคนมีแอปพลิเคชัน สิ่งที่เราสามารถเตือนได้ เราสามารถเตือนคนนี้เข้าไปใน area นั้นได้ นะครับว่าณขณะนี้เองเนี่ย มันอาจจะไม่ปลอดภัยมาก ก็ควรจะสวมใส่หน้ากาก นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็น transition ระหว่างสถานที่ นะครับ อีกส่วนหนึ่งส่วนที่เราร่วมมือกันคือ AIS เองก็มีการใช้ MOU ร่วมกับ DGA ร่วมกับทางคณะวิศวะจุฬานะครับ แล้วก็กรมควบคุมมลพิษ ที่จะ ทำเกี่ยวกับ PM 2.5 นะครับ สิ่งที่อยากจะทำเนี่ยเราแยกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือ ส่วนของการ มอนิเตอร์ ส่วนการมอนิเตอร์ก็จะ relate กับการที่เรา แจ้งเตือนว่าสถานที่ไหน ที่มี สถานการณ์เป็นยังไงนะครับ เพราะว่าณขณะนี้เองเนี่ย ถ้าเรามอง 2.5 ไม่ว่ามันจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านเอง หรือเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราทำเองก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเรา forecast ได้เนี่ย เราก็สามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่ง นะครับ ก็คือช่วงอาทิตย์นี้อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเกิดมองว่าในกทมจะเกิด PM 2.5 ภายในวันสองวันนี้ เราก็อาจจะต้องมีมาตรการออกมาควบคุมในลักษณะของการ ก่อสร้าง เองหรือว่า ลักษณะของการ เผาไหม้ขยะ เราคาดเดาว่ามันเกิดมาจากการเผาไหม้ เผาป่า เผาไร่ของเกษตรกร แต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น factor แน่ๆ แต่ว่าถามว่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเอง เกิดขึ้นมาจากอะไร ความกดอากาศ ซึ่งพวกนี้มันมีข้อมูลหมดนะครับ
ทราบได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับณัฐวิน ทเวชพรศยาครับก็เป็นหนึ่งในคนที่ดูแลโครงการ Sensor for All มาตั้งแต่ปีแรกๆนะครับก็ที่มาที่ไปของโครงการนี้มันเกิดขึ้นจากงานวิจัยครับก็คือครั้งแรกเลยเนี่ยจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยมีโอกาสไปจัดการเรื่องของฝุ่นควันที่จังหวัดน่านนะครับก็คิดว่าการตรวจวัดเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพื่อจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปบริหารจัดการการเผาในพื้นที่นะครับก็เลยเป็นที่มาของโครงการพัฒนาเซ็นเซอร์นะครับเริ่มแรกเรามี CU Sense ก่อนที่เราจะขยายผลออกมาเป็น Sensor for All ในปัจจุบันนะครับซึ่ง Sensor for All เนี่ยก็ตั้งใจว่าจะทำตัวเซ็นเซอร์นี้นะครับที่มีราคาไม่แพงมากนักนะครับกระจายไปในทุกพื้นที่เพื่อทำให้เรามีข้อมูลของปริมาณฝุ่นนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นนอกจากวิธีการวัดมาตรฐานของทางหน่วยงานภาครัฐแล้วนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยแม้ว่าความถูกต้องอาจจะไม่ได้ 100% นะครับแต่ก็สามารถใช้บอกแนวโน้มในเรื่องของปริมาณฝุ่นนะครับรวมถึงการเฝ้าระวังสถานการณ์ต่างๆรวมถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นได้นะครับก็อย่างในเว็บไซต์ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เรามีจุดกระจายติดตั้งอยู่นะครับอยู่ทั่วประเทศอยู่ประมาณ500 กว่าจุดนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานพันธมิตรรวมๆกันแล้วประมาณ1,000 กว่าจุดนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์นะครับในเชิงของการเฝ้าระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะของกลุ่มเสี่ยงนะครับของไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้สูงอายุนะครับหรือผู้คนที่มี โรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะครับก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาดูสถานการณ์ฝุ่นในปัจจุบันนะครับรวมถึงการคาดการณ์ฝุ่นในอนาคต 3 วันได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นโครงการเบื้องต้นของเรานะครับแล้วก็คิดว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้นทั้งในฝั่งของการวิจัยนะครับทั้งในฝั่งของการเฝ้าระวังแล้วก็นำไปสนับสนุนการออกนโยบายและมาตรการต่างภาครัฐต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ